ผมเองและพร้อมด้วยผู้บริหารสมาชิกสภาจังหวัดนั้นได้มีแนวคิดเพื่อจะทำให้คนภูเก็ตมีสุขภาพดี ได้คุยกับทางท่านเกี่ยวกับเรื่องของทำอย่างไรให้อ่างสามอ่างนั้นเป็นที่ออกกำลังกายกับพี่น้องประชาชนไปในคราวเดียวกันด้วย ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นั้นผมเองเป็นตัวแทนของคนภูเก็ตต้องขอบคุณทางรัฐบาลขอบคุณทางกรมชลประทานที่ นำเงินมางบประมาณมา หกสิบ กว่าล้านเศษเพื่อยกระดับเขื่อนและทำให้เขื่อนบางเหนียวดำนั้นจะเป็นที่ออกกำลังกายให้คนกับภูเก็ตต่อไป องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นมีความแน่วแน่เกี่ยวกับเรื่องของเรื่องด้านสุขภาพ เรามีรพสตเรามีโรงพยาบาล แต่วันนี้นั้นเราต้องห่างไกลจากโรงพยาบาลห่างไกลกับรพสตเพื่อจะทำให้คนภูเก็ตสุขภาพดีได้จัดงานที่เรียกว่าอบจ.ภูเก็ตมินิมาราธอน